GoPuu is my name. Love to travel wide, just me on my own. Feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกปูค่ะ โกปูที่แปลว่าไปกับปูค่ะ วันนี้วันนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สระบุรีค่ะ วันนี้มาแถวชะอมนะคะ แล้วก็ได้ที่แล้วแหละ ได้ลานแล้วนะคะ วันนี้เรามากันที่บ้านสวนนารายาณีอืมอันนี้นะคะ อันนี้รับได้ก็คือก่อนเข้าก่อนเข้าแคมป์อ่ะ เขาจะมีทางเข้าทางเข้าเนี่ย เขาก็จะมีด่านเลยนะคะ <laughs> บอกว่าให้ติดต่อ ติดต่อกางเต็นท์อะไรตรงนั้นก่อน เราก็เสียเงินเสียอะไรเรียบร้อย เขาก็จะจะให้มาอันนี้นะคะ ก็คือบัตรผ่านเข้าออก แล้วก็จะมีถุงขยะสีดำมาให้หนึ่งชิ้น ค่าเข้าค่ากางนะคะ เขาจะมีค่ากางเต็นท์อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีค่าจอดรถอีกยี่สิบบาทนะคะ รวมแล้วก็คือจะเสียเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ค่าจอดรถเนี่ย ถ้าเราอยู่สักสามวัน เราก็เสียแค่ยี่สิบบาท เขาจะเก็บแค่ครั้งเดียวนะคะ ส่วนค่ากางเต็นท์ก็ดูเป็นวันๆไปนะ ข้างในกว้างมากเลยอะ่ะ กว้างจริงๆนะคะ แล้วก็เขาจะมีโซนติดริมน้ำอยู่ด้วยหน่อยหนึ่ง เมื่อกี้ปูลองเดินไปสำรวจแล้วแหละ ก็เล็งๆที่ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูจุดกางเต็นท์ที่ปูเล็งไว้แล้วกัน ที่นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาว่าเป็นลานสนามหญ้านะ แล้วก็เอารถอะเข้าไปในสนามหญ้า แล้วก็จอดกางเต็นท์ได้อะเอ้ยดีอะเลิศปะ เดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์ของเรากัน นี่นะคะ เราขับรถเข้าไปในลานได้เลยอะแล้วก็ไปจอดนอน car camp ก็ได้เห็นปะตรงนั้นก็มีจอดนอน car camp หรือว่าจะกางเต็นท์ก็ได้ติดริมน้ำเลยนะคะ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีให้เล่นนะเออวันที่ปูมา work มาก เล็งไว้ละนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน จอดแถวนี้แหละ เรามีเพื่อนบ้าน อืม เดี๋ยวลองไปดู อืม ที่ปูเล็งไว้ก็ข้างหน้า ตรงใต้ต้นไม้ตรงประมาณแถวเนี้ยค่ะ มีจุดต่อปลั๊กไฟติดริมน้ำ แล้วก็ห้องน้ำก็อยู่แถวๆนี้ด้วย โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นริมน้ำที่ปูเล็งไว้ แต่มันก็ เล่นน้ำได้ไหมหรอเนี่ย นี่นะคะ ตรงนี้ มันก็ต้องฝ่าดงหญ้าลงไปเล่นนิดนึงแต่มันก็ได้แหละ ถามว่าจะเล่นไหมก็ลองดูอีกทีแล้วกันนะคะ แต่ตอนนี้ขอกางเต็นท์ก่อน กี่โมงแล้ววะ เกือบบ่ายสามแล้วนะคะ วันนี้ออกจากบ้านมาสายนิดหน่อยเที่ยง มาถึงชะอมก็ประมาณเกือบบ่ายสามอืม โอเค นะคะ แถวๆนี้แหละที่เราเล็งไว้ กางเต็นท์กันดีกว่า
โบปูคือชีพของฉัน ฉันรักที่จะเดินทางในโลกกว้าง ไปสัมผัสโลกภายนอกด้วยตัวเอง และเวลาของคืน ที่ไม่เห็นแค่ไฟที่หล่น ลกไหม แม้บนฟ้าที่ส่องแสงสว่างสดใสในค่ำคืนอันอบอุ่นนี่แหละความสงบสุข ที่ฉันค้นหา ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่เหงา เพราะฉันได้คำที่อยู่ไปในป่า ทุกเส้นทางที่ไปมักมีเรื่องราว เมื่อจะโดดดื่มดังมีเคอเดียวดายพวกเขากำลังเรียกชื่อฉัน และฉันมีวันนำนำทาง ที่เป็นแบบนี้ในทุกๆวัน เสียงกระซิบในต้นไม้ เสียงสะท้อนจากป่าดี บอกเราว่าลุยได้เลย ว่าไงคือสุขที่สภาพก็มาถึงแล้ว อยู่คนเดียวก็ไม่ เหงา ฉันทันเที่ยวไปไหน ในป่า ทุกเส้นทางบอกและเรื่องเล่า โดดเดี่ยวแต่ไม่เคยเดียวดายโอ้โอ้
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนนารายาณีค่ะ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้ที่ปู่มานะคะ มันเป็นวันจันทร์ แต่ก็มีเพื่อนๆร่วมลานอยู่หลายเต็นท์เหมือนกันนะคะ ที่นี่เยอะจะเป็นลานที่กว้างมากนะคะ พื้นที่เขาเยอะมากเลย เราก็เลือกได้เลย ก็จะมีริมน้ำ มีโซนด้านใน ก็จะมีเป็นบ่อน้ำแอ่งน้ำอะไรเยอะๆนะคะ แล้วก็ ลานเขากว้างแบบนี้เขาก็จะมีห้องน้ำนะคะ เอาไว้ให้เป็นจุดๆเหมือนกัน ไฟฟ้าก็มีจุดต่อพ่วงไว้ให้เป็นจุดๆเหมือนกัน ถือว่าความสะดวกสบายในด้านพวกสาธารณูปโภคอะไรพวกนี้ถือว่าโอเคเลยนะ ทริปนี้ปูมาคนเดียวค่ะ ไม่ได้พ่วงแม่พ่วงแมวมาเลยนะคะ มา solo camping คนเดียวเดียวๆเลยกะว่าจะอยู่แถวชะอมเนี่ยสักสามสี่วันแหละ ลานที่นี่เขาดีอย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าอะไรรู้ป่ะ เขาเป็นลานสนามหญ้าก็จริงนะ แต่ว่าเขาให้รถอะ ขึ้นมาได้ ขึ้นมาจอดในสนามหญ้าได้ ก็คือเราสามารถเอารถอะจอดติดกับเต็นท์เราได้เลยนะคะ ที่บ้านสวนนารายาณีนี่ ก็คือแบบ ใครจะทำเป็นนอน car camp ติดข้างรถก็ได้ หรือว่าจะกางเต็นท์ แล้วก็เอารถมาจอดข้างๆก็ได้เหมือนกันค่ะ ปูว่ามันสะดวกดี แล้วก็ เวลาขนของมันง่ายนะ อืม ถือว่าแบบ โอเคเลยอะ แล้วปูก็เห็นเขาก็แบบมีจอด car camp กันอยู่ หลายคันเหมือนกันนะ วันที่ปูมาก็มีอยู่ประมาณสองเจ้าที่เห็นเป็น car camp แล้วก็จะมีเต็นท์พื้นมีปูแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ดีอะ
不过个ชื่อของฉัน ฉันรักที่จะเดินทางในโฮกแวน ไปสัมผัส โลกภายนอกด้วยตัวเอง อืม อืม ในเวลาค่ำไขว ฉันมองเห็นฟืนไฟที่กำลังลุกไหม้ และบนฟ้าที่ส่องแสงสว่างสดใสในค่ำคืนอันอบอุ่นอีและความสงบสุข ที่ฉันค้นหา ถึงจะอยู่คนเดียวก็ไม่ว่า เพราะฉันได้คนเดียวไปไม่ป่า ทุกเส้นทางที่ไปมามีเรื่องราวแม้จะโดดเดี่ยวและไม่เคยเดียวดาวกาย ภูเขากำลังเรียกชื่อฉัน และฉันมีแรงนำทาง จะเป็นแบบนี้ในทุกวันเสียงกระซิบเป็นต้นไม้ เสียงสะคอยจากผู้เดียว บอกเราว่าลุยได้เลยเพราะในที่สุดอยู่สบายก็มาถึงแล้ว ไม่บอก ฉันท่องเที่ยวไปในป่า ทุกเส้นทางก็มองยังว่า บอกเดียวเราไม่ขอเดียวดาย อยู่คนเดียวก็ไม่เหงา ฉันคงเที่ยวไปในป่า เพราะเส้นทางบอกเล่าเรื่องราว โดดเดี่ยวแต่ไม่เคยเดียวดาย
ยาหอมกันเมารถ ก่อนหน้านี้ข้าก็ให้อนุวนไปอันหนึ่งยังเหลืออีกอันให้ท่าน ก่อนหน้านี้ข้าเจออนุวนตรงทางเดิน นางทำถั่วฝักยาวจานหนึ่งมาแต่นางบอกว่านางทำเป็นครั้งแรกไม่มีประสบการณ์ เฮ้ยข้าก็แค่ช่วยลองกินให้นางนิดหน่อย แต่ดูเหมือนจะท
เอาละค่ะ ก่อนกลับกันวันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ปูจะมาสรุปลานกันค่ะ สั้นๆค่ะเหมือนเคย ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสวนนารายาณีค่ะ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ลานที่นี่เขาก็จะเป็นลานหญ้านะคะ แล้วก็จะมีบริเวณที่ติดริมน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นลำธารไหลผ่านนะคะ ก็จะมีอยู่จุดหนึ่งอ่ะที่เป็นแก่ง เหมือนกับว่าเป็นน้ำตกนิดนึง แล้วจากนั้นก็จะเป็นลำธารไหลผ่านทั่วลานเลยนะคะ ลานค่อนข้างกว้าง กว้างมากๆ จะมีเขาไม่ได้แบ่งเป็นโซนนะคะ ก็คือว่าใครมาถึงก็เลือก จุดลงได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปูชอบที่นี่นะคะ ก็คือรถยนต์สามารถที่จะขึ้นมาบนลานหญ้าได้ เพราะว่าบางที่เนี่ยเขาไม่ให้รถยนต์เนี่ยเข้ามาในลานหญ้าถูกไหมคะ แต่ที่นี่ไม่ รถยนต์สามารถจอดได้บนลานหญ้าข้างเต็นท์กับเราได้เลย หรือว่าจะจอดมาเป็นแบบนอนคาแคมป์ก็ได้เช่นกันค่ะ เยี่ยม สำหรับค่าใช้จ่ายค่ะที่นี่นะคะ เขาก็จะคิดแบบนี้ ค่ากางเต็นท์คิดเป็นรายหัวนะคะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วเขาก็จะมีค่าจอดรถยนต์ด้วยนะคะ คันละยี่สิบบาทค่ะ ค่าจอดรถยนต์นี่ก็คือว่าเขาเก็บแค่ครั้งเดียวนะคะ สมมุติว่าคุณมาสามวัน คุณก็จ่ายแค่ยี่สิบบาท แล้วก็ครอบคลุมไปเลยสามวัน แต่ว่าค่ากางเต็นท์ก็คิดเป็นวันๆไป คิดเป็นรายหัวไปเท่านั้นเอง เวลาที่เราเข้ามานะคะ ตรงบริเวณส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ เขาก็จะมีจุดเช็คอิน ตรงนั้นล่ะค่ะ ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีจุด ขายของด้วยเล็กน้อย นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ เช็คอินเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะให้บัตรรถเรามา เออ แล้วก็มีถุงขยะดำให้หนึ่งใบนะคะ จากนั้นเราก็เข้ามาที่ลานได้เลยค่ะ มาเลือกจุดที่เราจะต้องกาง บรรยากาศโดยรวมนะคะ เพราะว่าที่นี่บรรยากาศโดยรวมดีเลยอะ ดีกว่าที่คิด เอาจริงๆ ดีกว่าที่คิด เวลามาถึงอะเหมือนกับว่าที่เนี่ยเขาอยู่ตรง อยู่ตรงกลาง แล้วก็ ด้านหน้าด้านหลังอะแบบเหมือนแบบมีหุบเขา มีภูเขาล้อมรอบเลยอะ แล้วเวลาช่วงเช้าใช่ไหมคะ ถ้าหลังจากฝนตกใหม่ๆแล้วอ่ะ เราจะเห็นหมอกลอยแบบ เออเรื่อยๆเรื่อยๆยอดเขาเลยค่ะ บรรยากาศดีดีดีค่ะ วันที่ปูมาเนี่ยมันเป็นวันธรรมดานะคะ แต่ว่าก็มีมีนะคะ มีมาพักกันอยู่หลายเต็นท์เหมือนกัน ทั้งว่าจะเป็นแคมป์คาร์หรือว่าเต็นท์พื้น ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่แบบได้รับความนิยมพอสมควรเลย สัญญาณโทรศัพท์ ปูใช้ค่ายสีฟ้าดับสนิท <laughs> ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย แต่ที่นี่เขามี Wi-Fi ค่ะ Wi-Fi ก็เร็วแรงดีนะคะ ก็อย่าลืมขอรหัส Wi-Fi จากตรงจุงจุดเช็คอินด้วยละกัน ปูไม่ได้ขอมาตอนแรกนะคะ เราเข้ามาเอ้ามันไม่มี Wi-Fi ไม่ใช่ มันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นี่หว่า ก็เลยเดินไปขอ Wi-Fi จากเต็นท์ข้างๆ รหัสมานะคะ เขาก็ให้มาขอบคุณด้วยนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่เขาก็จะแบบไม่ได้หรูหราไม่ได้แบบ แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ก็คือปูมองว่าอยู่ในระดับกลางๆนะคะ แต่ว่าเอ่อสุขภัณฑ์ที่ใช้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวปูจะพาไปดูห้องน้ำของที่นี่นะคะ ที่นี่บอกเลยว่าลานเขากว้างมากนะคะ แล้วก็มีจุดอะให้เลือกกางได้เยอะมากๆเลย แล้วแต่ว่าในแต่ละจุดอะเขาก็มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำคือเขาก็จะสร้างแบบกระจายกระจายไว้ให้ตามจุดต่างๆ ก็ถือว่าสะดวกสบายพอสมควรนะคะ ห้องน้ำเขาลักษณะก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ห้องน้ำที่นี่ก็จะแยกชายแยกหญิงด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีนี่พวกอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า มีกระจกให้นะคะ แล้วก็ข้างๆกันก็จะมีพวกล้างภาชนะให้ด้วยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะ ห้องน้ำโดยส่วนใหญ่ที่ปูไปดูมาจะเหมือนกันก็คือจะลักษณะจะเป็นประมาณแบบนี้เหมือนกันหมดเลย อืม นี่นะคะ ลักษณะภายในห้องน้ำก็คือสรุปเลยนะคะ ก็เป็นการอาบน้ำแบบฝักบัวนะคะ สุขาจะเป็นแบบชักโครกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาก็จะแยกชายแยกหญิงให้ดูป้ายข้างหน้าได้นะคะ จุดหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสี่ห้อง ชายสองหญิงสอง ก็จะเป็นอย่างนี้กระจายกระจายอยู่ทั่วลานก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าจุดเหมือนกันนะที่ปูเห็น ปูต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดไงคะ ว่าทริปต่อไปเราจะไปทำอะไรที่ไหนกัน และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ฝากสนับสนุนปูในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ปูมีด้วยนะคะ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last. Alone is not alone, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn.